เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนสมาชิกเรามาจับงูกันแล้ววัด เลย ตะกรวดใช่ไหม วัดนาคราชนี่ไหม นาคราชแจ๋วแล้วเสร็จแล้วเป็น01ทีมงาน อาสาสมัครจุดจับงูเรียบร้อยนะครับนี่สทรบางปู15 เป็ง01เป็ง16สนับสนุน203 201นี่นะครับอันนี้เป็ง16มาแล้วจับไปได้เครื่องมือจับงูจับตะกรวดเป็นตะกรวดใช่ไหม
ตะกรวดครับ
ตะกรวดนะ
ตะกรวดผสมงูครับ
ปรากฏผสมงูมันเป็นเชื้อผสม เห็นไหมจำเลยเนี่ยโอ้โหไฟใครได้อย่างหล่อเลย เห็นไหมเนี่ย นะครับอุปกรณ์จับงูเรียบร้อยอาสาสมัครจุดสภ.เปงก็ตอนนี้หัวหน้ากำลังกลับรถนะครับ กลับรถออกแล้วจะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับตอนนี้ก็กำลังจะ จับไปส่งธรรมชาตินะครับทีมงานอาสาสมัครจุดสภ.เปง ไปกลับรถ ขึ้นรถแล้วพอแล้วโอเค